เอาปลาเผาหนึ่งตัว แล้วก็ไก่ดำผัดยูนานเนี่ยหนึ่งที่ครับ เท่าแก่
เฮ้ยเล่าอะไรดีครับ
โอ้โห ผมสั่งไปตั้ง5 นาทีแล้วเท่าแก่ยังไม่ได้จดสักเมนูเลยเหรอเนี่ย
เออ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวคุณจดเมนูเองแล้วกันนะจดเสร็จแล้วกันมาให้ผมอ่ะเอาไป
ไก่ดำ เท่าแก่ ไปมองเขาอย่างนั้นไม่กลัวเขาว่าเหรอ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณน่ะ
เท่าแก่คะ
ครับครับเฮ้ยได้ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวคิดตังค่ะ
อ๋อได้ครับ
เท่าแก่ เราลองมาเดิมพันอะไรเล่นๆกันสักหน่อยไหม
เดิมพันอะไรหรอ
เท่าแก่เชื่อไหมว่า ถ้าพวกเราสองคนไปห้องน้ำอ่ะ ผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ เขาจะมากินอาหารเหลือที่โต๊ะของเรา
เป็นไปไม่ได้อ่ะ What the fuck ดูสภาพของเขาก็ไม่ได้จนในขนาดนั้นนะเขาจะมากินของเหลือทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่ากินแค่ของเหลือนะ แต่ยังจ่ายเงินให้โต๊ะพวกเราอีกด้วย
โอ้คุณฝันไปหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะโอ้ไม่มีหรอก มั่ว
เท่าแก่ งั้นเรามาเดิมพันเล่นๆกันสัก500ไหม
500แล้ว เดิมพันยังไงอ่ะ
ถ้าเท่าแก่แพ้ก็ให้พวกเรา500แต่ถ้าพวกเราแพ้ เราให้เท่าแก่500แถมลายพี่อุ้มให้อีกด้วย สนใจปะ
พูดอะไรแบบนี้เล่า
แถมลาด้วยเหรอนี่ คุณไม่โกหกใช่ไหม
คำไหนคำนั้นครับ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวผมพาไปห้องน้ำครับเชิญทางนี้ครับ ตามผมมาครับทางนี้ครับ เดี๋ยวตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือเลยครับห้องน้ำ ระวังนะครับ จอดเสร็จยังครับเฮ้ย โอ้ย500
ขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่กูเกิดมาเนี่ย กูยังไม่เคยเห็นคนโง่เท่ามึงเลย
เท่าแก่คิดตังค์ให้หน่อย
200
200เหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะเท่าแก่ เมียจ๋า มี200ไหมขอยืมหน่อยสิ เท่าแก่ เนี่ย200ขอบคุณมากเลยครับ
เมียมึงเหรอ
โอ้